เาก็จะมาเปล่ยนกอกน้ํากันเนาะวิธีง่ายๆของการเปล่ยนกอกน้ำเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ได้อุปกรณ์ก็จะมีสายหมอดซี่สําักเนาะนี่เนาะเขาก็จะมาประกอบปรบกันเน้ะแล้วก็ไปติดตั้งเนาะก็จะมาประกอบก่อนเนาะก่อนเพื่อไปติดตั้งมันจะได้ง่ายเนาะในบ้านถูกไหมพี่น้อท่านมาไดเนาะนี่เขาก็จะมาใส่แหวนเนาะ จะเวียนทองเนาะเพื่อกัดบ่าให้น้ําซึมเนาะ่อได้เวียนทองมาแล้วก็จะมาทันนะทันอย่างเนาะเพื่อให้มันแน่นเนาะเวลาเข้าหันมันจะโบได้หลุดเนาะเาก็จะกระกอบะ เซเว่นเนาะเราก็จะตกอต่อไปเลยเนาะกันต่อไปเลยนะ้องพี่นอ้องหลังจากประกอบจมีได้แลนะว้วเนาะเราก็จะไปติดตั้งกันเลยเนาะ จะโมฮิ่นแล้วก็ไม่เคยกดเนาะก็จะมาติดตั้งเนาะอันนี้เนาะเขาก็เขียนหลังจากที่เขาเขียนแล้วเขาก็จะมาติดตั้งเนาะเขาก็จะเอานี่หันเข้าเลยเนาะเขาก็จะหันเนาะดูแบบใส่จเจ๋ะหัน ็จะหั่นให้แน่นนะพี่น้องเอาจะมาเปิดน้ำกันเนาะเวลาหั่นแล้วแล้วเขาก็จะมาเปิดน้ำกันจับเลยเนาะคือว่าการติดัตงัวที่ของเราก็ถือว่าสำเร็จหมดแลนะ้วเนาะสมารถช้งานได้เนาะ ô, gặp được mãi. หลายโรอ่ะเราต้องยาวหลายลองวไปด้วยดิ